หากเราย้อนเวลากลับไปสู่อดีต ในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ซึ่งตรงกับรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบสอง สยามประเทศได้บันทึกเหตุการณ์ที่สำคัญยิ่งอีกหนึ่งเรื่องราว ในหน้าประวัติศาสตร์การรบของประเทศ นั่นคือเหตุการณ์ที่ประเทศฝรั่งเศสทำสงครามกับสยาม ที่บริเวณปากน้ำเจ้าพระยา หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อเหตุการณ์ รศหนึ่งร้อยสิบสอง Travel Choice จึงเลือกนำเสนอเส้นทางร่วมประวัติศาสตร์แห่งเดือนกรกฎาคม บนเส้นทางของปริมณฑลกรุงเทพ ในส่วนสมุทรปราการ บางปะกง ฉะเชิงเทรา ให้คุณได้รู้จักและสัมผัสกับเมืองปากน้ำแห่งนี้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณได้รู้ว่า ประวัติศาสตร์ของจังหวัดสมุทรปราการนั้น เริ่มต้นขึ้นจากเมืองพระประแดง เมืองหน้าด่านที่สำคัญตั้งแต่สมัยอยุธยา พบกับสถานที่สำคัญต่างๆมากมาย บนเส้นทางของถนนสุขุมวิทสายเก่า ตั้งแต่เมืองปากน้ำเรื่อยไปจนถึงเมืองฉะเชิงเทรา ซึ่งยังคงหลงเหลือร่องรอยการเป็นเมืองท่าค้าขาย และวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้าน ที่ยังคงมีชีวิตผูกพันอยู่กับสายน้ำ ทั้งหมดนี้ชวนให้คุณติดตามชมได้ใน Travel Choice ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ